เอ้า ทำอะไร ทำอะไร ฮะ
เจอมะขามเทศอีกแล้ว
เจอมะขามเทศโอ้ยกมือไหว้ยัง
ไม่แล้วเจอมะขามเทศอีกแล้ว
โอ้เอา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  โอ้
เจอมะขามเทศอีกแล้ว
เอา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 
นี่เนี่ยโน้มลงมาไหนล่ะ
ไหนเอาเดี๋ยวโน้มให้เดี๋ยวโน้ม
ไหนละไม้ไม่เอามา
โน่นไม้อยู่ข้างบนโน่น
ไหน
นี่ไง เจอเจอมะขามเทศเหรอ
โน้มตรงนี้นะ
ทางนี้เอาพอยังเนี่ยทางเนี้ย
พอแล้วมาตรงนี้
เอา เดี๋ยว อ๋อต้นนี้เหรอ
อ่าโน้มกิ่งนี้
โอ้โน่นโน่นโน่นดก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  นี่เหรอ
ข้างบนเออโน้มมาเลย โอเค
เอาเด็ดเอาเลยเก็บเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เก็บเอาเลยเก็บเอาเลย
เดี๋ยวใจเย็นๆ เพราะว่าน้ำมันเยอะ
อ๋อก็พูดไปด้วยสิ
นะน้ำมันเยอะทางนี้
หนามมันเยอะเหรอ
เออน้ำมันเยอะ เดี๋ยวนะคะ เพื่อนๆโอ้ยดูสิ เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็น
เอา
นะ
มันมันกอดอยู่กับต้นไม้
<laughs> มันจะไม่ยอมให้เรา
เร็วๆหน่อยสิเมื่อยแล้วนะ
เดี๋ยว ไม่เมื่อยหรอก
คนดึงก็เมื่อยแล้วนะ
ไม่เมื่อยไม่เมื่อย